สารเคมีในการเกษตรคือ สารที่มีเป้าหมายในการป้องกัน ทำลาย ดึงดูด ขับไล่ เพื่อควบคุมศัตรูพืช และสัตว์ที่ไม่พึงประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นระหว่างการเพาะปลูก การเก็บรักษา การขนส่ง การจำหน่าย และระหว่างการผลิตสินค้าเกษตร อาหาร อาหารสัตว์ ความเป็นมาของปัญหา ปัจจุบันในภาคการเกษตรของไทย นอกจากการผลิตเพื่อบริโภคในประเทศแล้ว ยังผลิตเพื่อส่งออกไปต่างประเทศด้วย ทำให้เกษตรกรไทยเริ่มใช้สารเคมีเพื่อเพิ่มผลผลิต ส่งผลให้มีสารตกค้างในผลผลิต รวมไปถึงส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมทั้งดิน น้ำ และห่วงโซ่อาหาร ในส่วนพฤติกรรมของการใช้สารเคมีของเกษตรกรไทยนะผมสามารถดูได้ตามข้อมูลที่ปรากฏตามภาพเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสวมอุปกรณ์ป้องกัน การพ่น การผสมสารเคมีนะครับผม การแพร่กระจายของสารเคมี สารพิษที่ใช้ในการเกษตรมักจะอยู่ในรูปของของเหลว เมื่อทำการฉีดพ่นสารจะกระจายออกเป็นฝอย เมื่อถูกลมพัดก็จะกระจายออกไป เมื่อตกลงดินและน้ำก็จะเกิดการกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สัตว์ต่างๆ และถ้าใช้ไม่ถูกวิธีก็สามารถซึมเข้าสู่ผลผลิตได้อีกด้วย ผลกระทบของสารเคมีต่อสิ่งแวดล้อมทางดิน สารเคมีบางตัวสลายตัวได้ง่ายเมื่ออยู่ในดิน แต่บางสารก็คงทน เช่น สารกลุ่มออร์กาโนคลอรีน เป็นสารที่มีความคงทนในธรรมชาติอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ส่วนใหญ่จะสะสมอยู่บริเวณหน้าดินความลึก 1-2 นิ้ว หากใช้ติดต่อกันเป็นเวลานาน จะทำให้โครงสร้างดินเสื่อม ขาดธาตุอาหาร มีสารเจือปน เป็นต้น ทางน้ำ การปนเปื้อนทางน้ำเกิดได้จากหลายสาเหตุ ซึ่งหากสารเคมีทางการเกษตรเกิดการปนเปื้อนลงน้ำ จะทำให้เกิดการสะสมของสารในตัวของสิ่งมีชีวิตในน้ำ โดยจะสะสมได้ง่ายในสัตว์จำพวกที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ซึ่งพวกนี้เป็นอาหารของสัตว์น้ำตัวอื่นต่อไป สร้างความเสียหายต่อความอยู่รอดและการเจริญพันธุ์เป็นทอดๆ ทางอากาศ ปัจจุบันวิธีการฉีดพ่นสารเคมีทางอากาศเป็นที่นิยมเพราะทุ่นเวลาและค่าใช้จ่ายได้มาก แต่วิธีนี้ทำให้สารพิษปลิวปะปนในอากาศ และถ้าหากมีสารพิษเจือปนในอากาศมากพอจะทำให้อากาศเสื่อมคุณภาพเป็นอันตรายต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม ซึ่งการใช้สารเคมีในการป้องกันศัตรูพืชต้องใช้ตามปริมาณที่มีในคำแนะนำเท่านั้น ผลกระทบต่อสุขภาพ ในกลุ่มเกษตรกรมีโอกาสเจ็บป่วยเพราะได้รับสารเคมีโดยตรง ผ่านผิวหนังและการหายใจ ทำให้เกิดอาการแพ้ และถ้าสะสมมากขึ้นในร่างกาย จะทำให้เกิดโรคต่างๆ เช่นมะเร็งปอด เป็นต้น และถึงแม้จะมีคำแนะนำให้ดูแลรักษาสุขภาพสวมเสื้ออุปกรณ์ป้องกันก็ตาม แต่อัตราการเจ็บป่วยของเกษตรกรก็ยังไม่ลดลง ในกลุ่มผู้บริโภค พบว่าสารฆ่าแมลงคาร์บูฟูแรน ไดโครโตโฟส EPN และเมโทบิล ที่เกษตรกรนำมาใช้ในแปลงปลูกพืชเป็นหลัก ตกค้างอยู่ในผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร โดยมีปัจจัยที่ทำให้เกิดการปนเปื้อนตกค้างอยู่หลายปัจจัย เช่น แหล่งน้ำที่ปนเปื้อนสารเคมีไหลผ่านเขตเกษตรกรรม รวมไปถึงการนำสารเคมีต้องห้ามที่กรมวิชาการการเกษตรกำหนดให้เฝ้าระวังมาใช้โดยขาดความรู้ความเข้าใจ แนวทางการแก้ไขปัญหา ลดการใช้สารเคมีและหันมาใช้วิธีการที่ปลอดภัยแทน เช่น การใช้สมุนไพรในการไล่แมลง ปลูกพืชหมุนเวียนเพื่อตัดวงจรชีวิตแมลง ใช้ไฟล่อและดักแมลงในตอนกลางคืน ใช้ชีววิธีโดยใช้ประโยชน์จากแมลงตัวห้ำแมลงตัวเบียน และใช้เชื้อจุลินทรีย์มาควบคุมศัตรูพืชให้อยู่ต่ำกว่าในระดับที่จะก่อให้เกิดความเสียหาย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ